อยากดูข่าวแซ่บวิเคราะห์ลึก อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง YouTube วันบันเทิง อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ถ้าช่วงแรกๆมันก็เหมือนเป็นก้อนน้ำยังไม่มีเลือดมาเลี้ยงอะค่ะเจาะสุ่มตรวจมาประมาณ4ปีและ 4-5 ปี แล้วปีนี้เป็นปีที่ตัดสินใจว่าเอาล่ะ เอาออกไปซะมันโตขึ้นทุกปีทุกปีมันก็มีสิทธิ์ที่มันจะขยายขึ้นแล้วมันอาจจะวันหนึ่งอยู่ดีพอมันโตขึ้นเลือดมันอาจจะไปเลี้ยงก็ได้มันก็อาจจะกลายเป็นกลายพันธุ์ได้อย่างเงี้ยค่ะกลัวไหมหรอก็พยายามคิดในแง่ดีว่าคงไม่มีอะไรรุนแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามีโอกาสแล้วเป็นไปได้เราจะรอให้มันแบบเราอายุ60แล้วมาเป็นตอน60ทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เพื่อความสบายใจก็เอาออกไปซะก็หมดเรื่องเพราะเดี๋ยวนี้มันก็ไม่รุนแรงใช่หายง่าย มีนัดไปผ่าแต่ว่าก็ไม่ต้องตกอกตกใจกันนะคะมันคือสิ่งที่คุณหมอบอกว่าถ้ามีโอกาสแล้วก็มีเวลาที่จะพักได้ก็ผ่าทิ้งไปซะก็คือมันเป็นก้อนเนื้อที่จริงๆก็ที่เคยอัปเดตกันไปก็ตรวจมาหลายรอบแล้วอะค่ะว่ามันเป็นแบบก้อนที่มันเกิดขึ้นมาแต่ว่ามันโตขึ้นเรื่อยๆไงแล้วมันก็ไปตรวจไปเจาะตรวจเนี่ยมันก็ยังไม่มีเชื้อมะเร็งแต่ว่าคุณหมอก็บอกว่ามันก็คือสิ่งที่มันแปลกปลอมในร่างกายถ้ามีเวลาก็เอาออกไปซะเราก็เลยตัดสินใจปีนี้จริงๆแหละชมพู่เจาะสุ่มตรวจมาประมาณ4ปีและ 4-5 ปี แล้วปีนี้เป็นปีที่ตัดสินใจว่าเอาล่ะ เอาออกไปซะวันหนึ่งมันจะได้ไม่กลายเป็นอะไรที่ร้ายแรงกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจก็เหมือนแบบทุกๆปีเหมือนเป็นการหาอะไรทำปลายปีเพื่อข้ามปีใหม่เป็นการแบบเหมือนปีที่แล้วงี้ก็จะทำฟันอะไรอย่างเงี้ยให้มีเลือดออกอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนั้นค่ะถ้าช่วงแรกๆมันก็เหมือนเป็นก้อนน้ำก้อนมันยังไม่เป็นเนื้อที่มีเขาเรียกอะไรอะถ้าตามหลักการแพทย์คือยังไม่มีเลือดมาเลี้ยงอะค่ะยังไม่มีเลือดมาเลี้ยงยังไม่เกิดแคลเซียมตามหลักคุณหมอนะมันยังไม่เกิดการโต เขาเรียกมันเป็นเนื้อที่มันจะเป็นขึ้นอะให้กลายเป็นมะเร็งเงี้ยค่ะมันก็คือการโตปกติหลายๆคนเป็นแต่หลายๆคนก็เลือกที่จะผ่าก็ได้ไม่ผ่าก็ได้ คือแล้วแต่คนไข้ใช่แต่ของเราอ่ะมันอยู่ในกรณีที่มันโตขึ้นทุกปีทุกปีมันก็มีสิทธิ์ที่มันจะขยายขึ้นแล้วมันอาจจะวันหนึ่งอยู่ดีพอมันโตขึ้นเลือดมันอาจจะไปเลี้ยงก็ได้มันก็อาจจะกลายเป็นกลายพันธุ์ได้อย่างเงี้ยค่ะด้วยยุคปัจจุบันเนี้ยค่ะมันก็กลายเป็นผ่าตัดที่ไม่น่ากลัวละเมื่อก่อนอะกลัวก็เลยไม่กล้าผ่ามานานมากจนมีเพื่อนๆที่เป็นหมอคนรอบข้างเงี้ยค่ะเขาก็ไปทำมาเขาก็บอกว่าชมพู่เอ้ยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการผ่านะมันดีขึ้นเยอะแล้วแผลก็เล็กหายก็ไวแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งเราไม่ตรวจเจออะไรที่มันรุนแรงกว่านี้ค่ะก็คือปกติเลยก็คือผ่าออกมาพอฟื้นจากยาสลบก็พูดได้เลยคือเดี๋ยวนี้การผ่ามันจะเป็นผ่าตามรอยเส้นคอค่ะสมมติว่าคอเรามีรอยพับตรงไหนเขาก็จะเลือกจุดนั้นทำให้เวลาเหมือนแผลเย็บเสร็จปุ๊บมันก็จะพับอยู่ในจุดที่พอดีเหมือนเวลาผ่าคลอดอย่างเงี้ยก็จะอยู่ตรงขอบกางเกงในพอดีมันก็จะไม่เห็นชัดอันนี้ก็จะอยู่ตรงรอยพับพอดีเดี๋ยวนี้หมอเก่งไม่กังวลเลยเมื่อก่อนกังวลเพราะว่าไม่มีความรู้ตัดมันไปซะอะไรไม่ดีก็เอาออกไปทิ้งสิ่งไม่ดีในปีเก่ารอรับอะไรดีๆในปีใหม่ คือทำงานหนักหน่วงมาอยู่แล้วด้วย แล้วก็เป็นปลายปีที่อยากแบบใช้เวลากับครอบครัว เพราะว่าปีหน้าดูแผนงานตัวเองแล้ว อาจจะมีเวลาให้ครอบครัวได้แบบน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากใช้ชีวิตช่วงแบบปลายปีที่ให้แบบเต็มที่พักผ่อนคือชาร์จแบตร่างกายเลยอะนอนเยอะๆ อยู่กับลูกอยู่กับพ่อแม่อยู่กับแบบครอบครัว ให้ได้มากที่สุดก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปเลย ผ่าวันที่ 26 ค่ะ ก็คือน่าจะเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ 25 แล้ว เตรียมตัวเช็คสุขภาพ พักฟื้นเหรอคุณหมอก็ให้อยู่ดู 26 27 28 29 29 ก็ออกได้แล้วค่ะ กลับไปพักผ่อนบ้านแล้วก็วันที่ 1 ก็กลับมาทำงานแล้วค่ะ ก็เริ่มปีใหม่เห็นไหมก็เริ่มปีใหม่เสร็จแล้วปุ๊บตั้งแต่วันที่ 1 ไปนั้น ก็ยาวเหยียด